Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว เก็บเกี่ยวการกระทำของตนเอง สุภาษิตบทที่ 11 ข้อ 31 ดูเถิด ถ้าคนชอบธรรมได้รับผลตอบแทนในแผ่นดินโลก คนอธรรมและคนบาปจะได้รับมากยิ่งกว่านั้นสักเท่าไหร่ มนุษย์ทุกคนอยู่ภายใต้กฎของการกระทำเหมือนกัน ถ้าคนชอบธรรมยำเกรงพระเจ้า ทุกย่างก้าวย่อมไต่ตองและระวัง จะทำอะไรไม่เสื่อมเกียรติของพระเจ้า คนเช่นนี้จะได้รับสิ่งที่ดีในโลกนี้และในโลกหน้าจากพระเจ้า ส่วนคนอธรรม คนบาป เดินบนหนทางที่คดโกง และหลอกลวง ที่เห็นแก่ตัว แม้ดูเหมือนคนอธรรมจะรุ่งเรือง แต่ทุกความชั่วย่อมส่งผลในโลกนี้ในไม่ช้าอย่างแน่นอน วันนี้พระเจ้าต้องการให้เราดำเนินชีวิตชอบธรรม ยำเกรงพระองค์ ไม่เดินตามทางของคนอธรรม ไม่อิจฉาคนอธรรม เพราะเราจะเก็บเกี่ยวผลดีในชีวิตของเราอย่างแน่นอน ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านค่ะ